สองรุ่น อันนี้ก็เป็นรุ่นที่สาม
ไม่เพียงพอไม่เพียงพอต่อความต้องการครับ
อ่าแม่นละ
โอ้เป็นใบเล็กลายต่างหากนะครับคุณผู้ชม
อ่าเล็กลายต่างหากนะครับ
นี่เป็นใบเล็กลายครับ นี่ผมซูมให้ดู
เกกาเมจโรเปงเกเรสิงกรตเตจันตริเขวิมาเนติเประเถนจปราตตรากุเวราจตุโรกปรามาตาลิวิเสียกุงเขาเจ้าอีกตั้ง
อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวผมจะอาจจะแปะ ข้อมูลการติดต่อนะครับ ในการสั่งจองไว้ ท้ายคลิป สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง meซะป๊ะนะครับ วันนี้อยู่ที่ถ้ำหลังสำนักนะครับ ก็วันนี้มีพิเศษนิดหน่อย เพราะว่าหลายท่านนะครับที่ได้ติดตามคลิปมาแล้วก็ทางวัดศิลาวาสนะเพิ่นได้ออกมีดแมลงภู่คำเนี่ยสองรุ่นแล้วนะครับ รุ่นละร้อยแปดเนาะไม่เพียงพอต่อความต้องการนะครับ ก็เลยพระอาจารย์ก็เลยเปิ้นเมตตาให้สร้างรุ่นสามขึ้นมา ซึ่งรุ่นนี้นี่ค่อนข้างที่จะพิเศษนิดหน่อยเพราะว่าใจมีดเหล็กละใจใบนะครับ เป็นเหล็กลายนะครับผม โอ้โหว่าจะหันก่อน นี่นะครับ ใบมันจะเป็นเหล็กลายนะครับ ลายของเหล็กซึ่งเป็นมีดที่มีคุณค่ามากๆนะครับ หมายความว่าวัสดุที่เปิ้นใจสร้างนี่นะแล้วก็ตามตำราเดิมนะครับ ก็คือด้ามเนี่ยแกะด้วยไม้ประดู่นะครับ ซึ่งเป็นดุมเกวียนเนาะดุมล้อเกวียนตามตำราทุกอย่างนะครับ แล้วก็ แกะเป็นรูปแมลงภู่คำและบรรจุธาตุประหลอดแล้วก็ธาตุไม้มะเขือบ้าเข้าไปนะครับ ลง ทองแท้แผ่นทองแท้นะครับ เดินเส้น ด้วยสีแล้วก็เดินเส้นด้วยทองคำแท้นะครับผม ก็ความยาวของใบก็น่าจะอยู่ประมาณสักสี่นิ้ว ห้านิ้วเนาะด้ามประมาณสามนิ้วนะครับ นี่นะก็ รวมๆแล้วประมาณน่าจะเจ็ดนิ้วน่าจะได้อยู่นะครับผมเดี๋ยวไปดูวิธีการเสกนะครับผม ในระหว่างที่รอเวลานะครับคุณผู้ชมก็ เดี๋ยวคณะ หลวงพ่อเปิ้นก็มาเตรียมงานไว้นะครับ ก็คือ เอาวัตถุมงคลแล้วก็เครื่องรางต่างๆมา มามาจัดไว้เนาะระหว่างที่รอเลิกนะครับผม ก็เป็นเป็นคุณจะถือโอกาสได้เดี๋ยวขอเมตตาหลวงพ่อเพิ่นจะได้แผ่เมตตาให้พ่อถ้ำแม่ถ้ำด้วยนะครับ อุทิศอุทิศแผ่เมตตาให้พ่อถ้ำแม่ถ้ำแล้วก็ลูกค้าเทวดาที่ปกปักรักษาถ้ำนี้ด้วยนะครับเนาะ ได้หลายอย่างเลยครับ ก็ มีหลายอย่างนะครับ วันนี้มีมีดรุ่นสามแล้วก็มี เสือนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นรุ่นสามนะครับใครที่รอชมมานะครับ เป็นใบเล็กลายทั้งหมดนะครับ คุณผู้ชม ใบเล็กลายทั้งหมดแล้วก็ ด้ามฟักก็เป็นไม้ประดู่นะครับ แกะเป็นแมงภู่ บรรจุ คาถาบรรจุธาตุประหลอดแล้วก็ไม้เหมือเขือบ้าตามตำราห้าปะทุกอย่างครับผม นี่นะครับ ทั้งหมดร้อยแปดเล่มครับ แล้วก็มี เสือคู่ตะปบซับนะครับ เป็นสายศิลาวาสรุ่นแรกนะครับผม ก็เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมจะได้อธิบายไว้หลายๆอย่างอยู่นะครับ มีหลายเนื้อเลยนะครับผม เตรียมงานไว้ก่อนที่หลวงพ่อเพิ่นจะมาปลุกเสกนะครับ ครับมี ผ้ายันแผ่นภาพ ท้าวเวสสุวรรณนะครับองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณ จะได้เอามาปลุกเสกในวันนี้ตัวเองนะครับผม นี่นะครับอันนี้ เป็น ลาย ฝีมือของหลวงพ่อพันแสนเลยนะครับผมนี่
ครับอันนี้พิมพ์บนบนผ้าใบอย่างดีแคนวาสนะครับ ผ้าใบอย่างดี
เป็นผ้าแคนวาสนะครับผมพิมพ์อย่างดีเลยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ลงอักขระคาถานะฮะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะปลุกเสกแล้วก็
แล้วก็มีขนาดโปสการ์ด
อธิษฐาน
ขนาด เอ สี่
อันนี้เป็นเป็นวัสดุอะไรอย่างครับ
อันนี้เป็นกระดาษโปสการ์ดครับ
นี่นะครับ
ที่ใส่กรอบ
มีความคงทนนะครับ
ที่ใส่กรอบข้างตัวแล้วก็เอาไว้ใส่ แล้วก็มีแผ่นเล็กไว้ใส่หลังเคสโทรศัพท์
อันนี้เอาไว้ใส่ในเคสโทรศัพท์นะครับแผ่นแผ่นเล็กแผ่นน้อย
อ่าบัดเท่าแต่นั้นยัง มีแบบพิเศษ พิเศษอันนี้ อันนี้พิมพ์บนแผ่นทองแดงครับ
นี่นะครับใจมือพิเศษนะครับสามารถ พิมพ์ไปบนแผ่นทองแดงแล้วก็เดี๋ยว หลวงพ่อก็จะเมตตาอาจารย์อัครคาถาลงไปนะครับผมคุณผู้ชม เป็นแผ่น ทองแดงนะครับเป็นแผ่นยันท้าวเวสสุวรรณครับ เรามีของที่ทำจากหินตัวนะครับ เป็นหินที่ยื่นออกมาจากผนังนะครับคุณผู้ชม จะตีค้องเบิกเลิกก่อนครับ
เอาเลยไป
เสียงอะไรต้องๆนะ
ครับอ่ะละ
ต้องกำลังถ่ายสุมาเถอะ
ตอมแบบนั้นเลย เนี่ยยายถัดมาตรงนี้
คนตั้งขึ้นบนนะ
อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิญชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทุอนุตตโรปุริสธรรมสารเรสตตาเทวมนุสนังพุทโธภควานเตสวาคาโตภควตาธัมโมสันติติโกอาการิโกหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโปเวนโยเหเตสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทังยตาริปริสยุกนิอัฏฐาปุริสปุคราเอสะภควโตสาวกสังโฆวะหุนโยปะหุนโยตะกินโยอัญชริงกระนโยอนุตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ หริตัวนะเมตังสเมตาปรันตาวิคิตจิตาปริตังพนันโตสเกกาเมจรุเปงเกเรสิงกรตเตจันตริเขวิมาเนติเประเถนจกาเมตรุวนะกาเนเกวัตุเมเกเตภุมาจยันตุเทวาจารธารเวสเมยกากันดปนากาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทวโนสุรนันโต ธรรมสวนากาโรยังบรันตาธรรมสวนากาโรยังบรันตาธรรมสวนากาโรอายัมพทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะติสรณัมอหัมมุนตาเมสปตา ตังกุงปมยากะโกสันโหโกนะกมโนกัสสโปโกตโมริยเมตโยองพยาองเตียองตอกวะตองอเลตอกตังเสาองโทมวินขมเปียองอรหังองอรหังองเยสกเยงเทวะทงโยยังโคติเปโตนัทโทยาสจิวานาทงตจิวายังโคติยาสะจิวะหงยันเตสันสืพุนตอยังโคติสิงโคปิยบาสเบียวเสเอสปุยสหันเวจิโอเมขินสาเสงโกปะตอเวสโทเสยจีอปโรสิเนมาอะมุยไตพินปันไคทรงนองอเปนิลเพ่งโกยะอะมุยดาพินจีสวมเลองการอสันตอปิงกะกวยนิเมกเปกปินสิตามอเสียเปเวสโทนิมเมียนตุตินิมกะเจ้าเยาสมตมุปาเสดติหงดอรงเดสีเมียตอมตอกกตังโกนกุงกตปะโกตมะอริยเมตยเพียงอาสุนินตกวะอาบวิชาภูตอปุบองปตปิอุปตปุยปตเอบรหันเพจิโอเมขินทรระทะวิรุณดกะวิรุเปียคะกุระเมโตเนกุนกันเสียมิอุงสรสติเทวีสุรสติสัตตเทวีสุรสติพุสะเทวีสุรสติกวิสิตะเทวีสุรสติมะมะละเลมโนประเทวี สุตตะเทวีภุมมะเทวีปิยังมะมะสวาหะหงหง สาธุสาธุมะในเป็นเมื่อตันวันลิงขาตั้งมาตึงไวหาอุ่นเงาพระเป็นเจ้าอนุหันสิกยาสีปาพระเป็นเจ้าอันจางลีสอนก้นเพสัตวาสังขาเป็นเจ้าอันเป็นเคยสาลียาพ่อแม่ตั้งสองอันเล่งเล่งหลูเป็นโตเป็นใจไม่เยาแลเสียเก้าเสียกังเสียปลายเสียทั้งหลายอันจางลีสั่งสอนแห่งไล่ลูลักแหลมไม่เยากูเจ้ากูป้าเขียนต่อไล่ยกโตโยคิงสอเพียวมาช่วยแทมโตค่ะใหญ่ๆนำนำในวันนี้เสกัมติคาสาธุนอติคานอติคา อย่างในข้าจะกล่าวฮอดปังถึงพระเป็นเจ้าก็กระตังกนกุงกัตตปะโกตมะอริยเมตยะเป็นเจ้าหาเปิงหงเข้าธรรมสังขาริยเมตยะเจ้ายาเสสี่หมื่นแปลงแห่งเจอันกุนปอวุนแม่ตนคู่อาจารยะพยาอินพยาพมวิจาจอกีเจวกะทัตตลทะวิรุฬหะวิรูปะคะกุเวละเสสี่หมื่นแปดแห่งเจอันกุนปอวุนแม่ตนคู่อาจารยะพยาอินพยาพมวิจาจอกีเจวกะทัตตลทะวิรุฬหะวิรูปะคะกุเวละพีลีพีแม่พีเปิกเตลีปิตกะสุรสติวสุงทลีมณีเมขลากุเลินกุนวันตั้งเสงยำเหลียวเขียนตัวไล่โยกต่อยอคิงสอบเพียวมาช่วยแถมตัวข้าเย่เย่นำนำในวันนี้ปะไตเจ๊จันปะเหนือเจ๊จันฟ้าถึงเมืองผีอินตาเพียวแม็กซีเจ้าขุนเลินขุนวันสัปราตตรากุเวราเจตุโรกปรามาตาลิวิเสียกุ้งเขาเจ้าอีกตั้งเจ้าเมืองหลงเป็นเจ้าเจ้าเจเพิกลังเล้าเจ้าเจขาวนางมูลเจ้านางจ้างยังป้องเจ้าหันป้องไปเหนือเจ้าเสือวานเจ้าเสือเมืองเจ้าป่าไม้แสนล้ำอันปะวะอัตตำอัมปรองหอมุกเนกีวริงตอนนอขุนเงินคำเขาเจ้า ตั้งเสงตั้งลงเขาเฮ้ยให้มากำตัวแทนให้มาเห็นนั่งตัวต่อสู้ถึงก็ยังอ่องซองถึงก็ยังแม่ทะเลลานเพสหกรรมจ้าสามสิบสองเปิงอแปดแปดเปิงอนายกะเกาสีปะทางซาซาปนาปตาเกิดเกิดเป็นก้นเจ็ดหลวันแปดละหูอะไรเข้ามาปกจอปูจาปันโจกปลาปันเงินปันคำอะไรกินอะไรโลอะไรเป็นตั้งเข้าสู่เมืองมหาเนรปานอามานคำเป้งอย่าห่างอย่ากาดอย่ากาเหมือนดังกำมะกำผาธนาสู่ต้องเสกำลวยแต่นอองนะโมปุถยะติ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 นะโมปุตยะนะโมธัมมัสสะติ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 นะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะติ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 นะโมสังฆัสสะนะโมปิเจกาสัมพุทธานังติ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 นะโมปิเจกาสัมพุทธานังนะติตินะโมจันตุมราชิกานัมนะโมกันดปะกุมมันดะนาคายะขานังติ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 นะโมกันดปะกุมมันดะนาคายะขานังององกาสะนะโมปิเนอุปนังติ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 นะโมปิเนอุปนัมสัพพกิจังเมสิปัมสิปเมสัพพกิจังสุอังสะกุสรมะเสงนอถ้าธรรมโยธรรมาสามิงกปรุเปโตวรตโรวรโตเหตุเมวรัมเอ็กซ์เสยเมริเสงไกโต พระเทวดาพรหมเทวดาอากาสะเทวดาตลอดถึงเทพบุตรเทวดาเจ้าป่าเจ้าเขาอันสัมพิปกปักรักษายังศาสนาในถ้ำคูหาแห่งนี้ขอท่านเจ้าเหล่านั้นจุงได้มาฮับหูฮับทราบปัตตาอนุโมทนาซึ่งวรขียาบุญต่างหลายให้ได้เปิดพ้นเสียจากพยะกังวลอันตรายทั้งหลาย หากมีทุกข์อยู่ก็ขอให้ได้พ้นจากทุกข์ขอมีสุขอยู่แล้วขอให้ได้เสวยสุขสุขยิ่งใหญ่พูดผีปีศาจ อันได้สัมพิปกปักรักษาอยู่ในศาสนานี้ขอให้กลับกายภพภูมิขั้นเป็นพรหมเทวดาอากาสะเทวดาอารักขตาเทวดาให้มีศีลธรรมกรรมฐานบานปกปักรักษาจิตวิญญาณพูดผีปีศาจเหล่านั้น อันอยู่ในหน้าสถานที่นี้จึงได้มาฮับหูฮับทราบปัตตาอนุโมทนาซึ่งวรคียานบุญทั้งหลายสุดวิสัยไปบ่ฮอดขอฝากตัดจุยอดเมสิขาตนมีทิศทางแก่กล้าจุงมานำเอาประวัติข่าวสารระบุญตันทั้งหลายมวลฝูงนี้ไปผากฏสองหน้าตันตาอย่าได้กะได้กานั้นจุงจังมี ยังกินจีกุสรังกัตตปังกมังสเปหิกเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสนันตุเทวาสุรักขเทวาอิทังเมยตินังหนตุสุขิตาหนตุยาตโยอิทังเมยตินังหนตุสุขิตาหนตุยาตโยอิทังเมยตินังหนตุสุขิตาหนตุยาตโย
ครับเดี๋ยวผมจะขอเมตตาพระอาจารย์พันแสนนะครับ อธิบายเรื่องวัตถุมวลสารของมีดพญาผู้คำรุ่นสามแล้วก็วัตถุมงคลต่างๆครับคุณผู้ชมครับ
สำหรับที่ผ่านมาเจริญพรเนาะ สำหรับที่ผ่านมาทางวัดป่าเจริญธรรม ศิลาวาสของเราก็ได้จัดสร้างวัตถุมงคล หลายรุ่นโดยเฉพาะมีด พญาผู้คำนะมีดอาคมพญาผู้คำซึ่งผ่านซึ่งแปลงมาละสองรุ่นแล้วเนาะ สองรุ่นอันนี้ก็เป็นรุ่นที่สาม
ไม่เพียงพอไม่เพียงพอต่อความต้องการครับ
อ่าแม่นละคนนั้นก็จองคนนี้ก็จองก็ก็มาขอพระอาจารย์ว่าแค่ได้น้อยลงแหวน้อยก็เลย ก็เลย แปลงไว้ฮื้อเนาะ พอดีจบกับ อ่าทางวัดเรามีเรื่องการก่อสร้าง อ่าโรงหลวงหอครู ขึ้นมาก็เลยดำริว่าจะสร้าง ของที่ระลึกในบุญ ตัวนี้ก็เลยสร้างมีดอาคมพญาผู้คำเป็นรุ่นสามซึ่งมีความกระทัดรัดกว่าเดิมนะ เล็กน้อยแต่ว่า ยัง ยังคงวัสดุใน เหมือนเดิมแต่ว่าเพิ่มพิเศษคือว่า ในรุ่นนี้นะขนาดกระทัดรัดลงแล้วก็เป็นมีดปลายบัวแล้วก็ อันเล็กเนี่ยจะเป็นเล็กลายเล็กลายจะเป็นเล็กสองเนื้อภาษาอังกฤษว่าเล็กดามัสกัสนี่นะ
เป็นเหล็กลายนะครับคุณผู้ชม
เล็กลายคือเล็กสองเนื้อ ตีนวดตีทบกันเป็นเล็กมวลสารทั้งนั้นแล้วก็เจาะ ฝังทองแดงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ทางปลายก็แกะเป็นรูปเป็นผู้
ครับ ตามตำรานะครับ
ตามตำราครับปะ
ใจไม้ดุมเกวียนดุมล้อเกวียน
ทางในก็ฟังประหลอดแล้วก็ไม้บะเขือบ้าฟ้าก็เป็นไม้ประดู่ลงรักติดทองนะครับ ปิดทอง
ทองแท้นะครับไม่ใช่สีทองนะครับใช้แผ่น
ทองคำแท้ๆนะครับ
แผ่นทองคำแท้ในการปิดครับ
ทองคำแท้นะครับปิด แล้วก็ มีใส่ถุง
มีใส่ถุงให้สวยงามนะครับ
งามออกแบบ
สำหรับท่านที่ร่วมทำบุญสร้างโฮงหลวงกับทางวัดศิลาวาสนะครับ
ครับ สนนราคาปูจา เขาอยู่ที่เล่ม ห้าพันหกร้อย บาทนะครับ
ห้าพันหกร้อย บาทนี่คือทำบุญ ห้าพันหกร้อย บาทครับ เราก็จะได้รับมีดพญาผู้คำรุ่นสาม
ครับ
เป็นมีดเหล็กลายนะครับ มีคุณค่ามากๆครับ
ครับแล้วก็ตอกโคดตอกเลขทุกตัวนะครับ
มีโค้ดกำกับนะครับ บะมี บะมี อ่า แบบสร้างแบบเกินจำนวนนะครับคุณผู้ชม เพราะว่ามีตัวเลขกำกับหมด
สร้างร้อยแปดเล่มครับ
หนึ่งร้อยแปดเล่มนะครับ
ครับเท่านั้นบูชาเล่มละ ห้าพันหกร้อย บาทครับ
ครับ
แล้วก็ได้มาเสกในถ้ำนะครับ
ครับ
แล้วก็มี
แล้วก็มีวัตถุมงคล
อย่างอื่นก็มีเหรียญเสือนะครับ พยัคฆ์คู่ตะปบทราบปีนี้เป็นปีเสือเนาะ เป็นปีเสือเลยทำเสือขึ้นมาเป็นที่ระลึกในบุญเหมือนกัน สร้าง สร้างอยู่สามเนื้อ สร้างอยู่สามเนื้อนะครับ
เป็นเสือคู่นะครับเสือคู่ตะปบทรัพย์
ครับ พยัคฆ์คู่นะครับ สร้างอยู่สามเนื้อมีเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินบูชาสองร้อยบาท อ่าเนื้อทองบูชาอันห้าร้อยบาทเนื้อ ไอสตาโลหะบูชาอยู่สี่ร้อยบาทนะครับ
อ่าฮะ
ข้างหลังเป็น เป็นรูปเป็นว่าคันช่องสะท้อนย้อนกลับ สิ่งบดีเวทมนต์คุณใส่ดำ
อ๋อ เป็นการสะท้อนในตัวนะครับเนาะ
เป็นการสะท้อนในตัวนะครับข้างหน้าเป็นรูป
อ๋อ เป็น
เป็นรูปเสือ
ครับผม
เสือคู่ครับ
อ่าฮะมีด
ข้างหลัง
แล้วมีดดาบนี่เอามาเสกว่าได้หรือว่าเอามาอย่างไรครับหลวงพ่อ
อ๋อ มาถึงตั้งหลังมีดดาบ มีดดาบนี่ก็อันตั้งใจแปลงไว้อันนี้นี่เป็นอัน สุดยอดการทำสัตตาละอันเป็นว่า เป็นเป็นดาบหนุนชะตาหนุนดวงเฉพาะตัวเฉพาะตนแปลงตามสโลกแปลงตามวันเดือนปีเกิด ของแต่ละคนแต่ละท่านแล้วก็ทำรูปแบบโบราณนะครับ หุ้มเงินรูปเงินหมดเลยนะครับ
อันนี้ผมดูเหมือนว่าเป็นเงินทั้งทั้งด้ามทั้งฝักเลยนะครับเนาะ
ครับเป็นเงินทั้งด้ามทั้งฟัก
อืม
เอาเงินบริสุทธิ์เนี่ยมาตีหุ้มโดยอัน อัน พนักงานที่วัดนะครับ
ครับ ศาลาช่างก็เป็นก็จะเป็นคนในวัดนะครับ
ศาลาช่างที่วัดหมด
โอ้เป็นใบเล็กลายต่างหากนะครับคุณผู้ชม
อ่าเล็กลายต่างหากนะครับ
นี่เป็นใบเล็กลายครับ นี่ผมซูมให้ดู นี่นะครับ อือหือมีคุณค่ามากๆครับ
ครับ
ผมว่าถ้ามันมันวัสดุต่างๆนะมันมีคุณค่าขนาดเนี้ยเหมาะแก่การแบบเป็นดาบประจำตระกูลอย่างนี้นะครับเนาะ
อ่าแม่นละก็จะตั้งใจสร้างไว้งั้นเป็นดาบประจำตระกูลคำนวณคำนวณและสร้างลงตั้งแต่ความยาววัสดุที่ใช้ฟัก
ครับ ครับ ครับ
ด้าม อ่าวัสดุหุ้มสีเชือกปลายดาบอันนี้จะจะสร้างตาม ตามขนบโบราณเนาะ
ใช่ อ๋อครับ
เป็นดาบประจำตัวดาบประจำตระกูลค้ำคูณ อ่า
ครับ
ค้ำคูณวงตระกูล
วงตระกูลเนาะ ครับ
ตลอดไป
แล้ววัสดุเงินทั้งเล่มนะครับคุณผู้ชม
เงินทั้งเล่ม เงินทั้งเล่ม
แล้วก็มีอาการฮื้อลายที่มันเป็นโบราณนะครับซึ่ง
ครับผม
ความจริงผมแอบทราบมาว่าหลวงพ่อก็ตั้งใจทำเนี่ยปณิธานเดิมเนี่ยเป็นสิบน่าจะยี่สิบปีนะครับที่เพิ่นตั้งใจไว้ <laughs> แต่ว่าเพิ่งจะมีโอกาสได้ทำนะครับหลังจากที่ตั้งใจไว้ประมาณยี่สิบปีครับ
อ่าครับ อ่า เครื่องยินเสลียก็ราคาทำบุญก็เล่มละหกหมื่นบาทคือร่วมเป็นเจ้าภาพเสาอ่า
ครับ อ๋อเป็นเจ้าภาพเสาหงหลวงนะครับเนาะอ๋อ
จะ หงหลวงหนึ่งต้นหกหมื่นบาทก็จะได้ของที่ระลึกตัวนี้ไปดอก
อืมครับครับโอ้โห
อืม
เหมือนกับว่าทำบุญวัดนี้นี่ อ่าได้ของดีกู้อย่างนะบะบะบะมีเสียเปล่านะครับ
ตัวอย่าง อ่าแบบสุดยอดตัวอย่างนะอันนี้
<laughs> ครับ หลวงพ่อเพิ่นบอกว่าบ่อยากจะให้แบบทำบุญบ่ได้บ่ได้นะครับอยากให้มีของที่ระลึกอะไรอย่างตัวเองนะครับผม
อ่า ถ้าใครแค่ได้ดาบไว้ค้ำคูณ อัน วงตระกูล
อ่าเป็นวงตระกูลนะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็ด้านหลังรู้สึกจะมีเป็นอ่า เป็นเป็นน่าจะเป็นภาพพิมพ์หรือว่าภาพวาดสักอย่างนะครับ
ครับ
เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับเนาะ
อ่าเป็นผ้าพิมพ์ลงบนผ้าใบนะครับ
ครับ
อ่ารูปท้าวเวสสุวรรณกับพญาปุริศาส อ่าอันนี้ก็จะออกเมื่อปูจาเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
อ่าจะมีขนาดอันนี้เป็นขนาดกลางแล้วก็จะมีขนาดใหญ่
อืมครับถ้าดูตั้งแต่ต้นคลิปน่าจะหันขนาดใหญ่นะครับ
ขนาดใหญ่แล้วก็จะมี อัน ขนาดเล็กๆเนี่ยนะขนาด เอ สี่ เอาไว้ใส่กรอบอันนี้จะจะจะเป็นกรอบขึ้นตัวเพื่อความสะดวกในการปูจา
อ๋อ ครับครับอือหือหลายอย่างครับเดี๋ยวเดี๋ยวคงจะต้องติดตามไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมคงจะเอามาลงไว้เรื่อยๆนะครับ
ครับ มีขนาดเล็กด้วยอันนี้เอาไว้ ปูจาเอาไว้หลังเคสโทรศัพท์ยังเป็นนิยมกันอยู่
อ๋อ โอ้ครับ มีหลายอย่างเลยครับผม
สาธุ
เสร็จพิธีเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมคลิปนี้เป็นการเสกนะครับผมหลักๆก็คือมีมีดแมงผู้คำรุ่นสามซึ่ง เอฟ ซี ช่องเขาเนี่ยถามหากันขนาดนะครับเพราะว่า บางคนเป็นไม่ยิงเนาะรุ่นหนึ่งรุ่นสองนี่มันใหญ่ยาวเพนะครับแต่เปิ้ลเป็นไม่ยิงเปิ้ลก็บอกว่าอยากได้เล็กๆนะครับซึ่งหลวงหลวงพ่อหรือว่าพระอาจารย์เปิ้ลก็ได้ตัวใจแล้วนะครับทำให้มันเล็กลงประมาณสัก ประมาณนี้นะครับผมไม่ยิงกับพกได้ในกระเป๋าถืออย่างต่างๆนะครับผมก็หลักๆก็คือช่วยป้องกันภัยป้องกันภูตผีปีศาจป้องกันคุณไสยนะครับพกเข้าป่าเข้าถ้ำอย่างได้สบายนะครับและความจริงแล้วแมงผู้คำเองก็มีความเป็นเสน่ห์เมตตาอยู่ในตัวอยู่แล้วตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นมีดแมงผู้คำนี้ก็จะเป็นได้ครอบจักรวาลนะครับตึงป้องกันตึงเป็นเมตตามหานิยมนะครับผมใครที่อยากสั่งจองไว้นะครับผม อย่าลืมนะครับเดี๋ยวผมจะอาจจะแปะ ข้อมูลการติดต่อนะครับในการสั่งจองไว้ ท้ายคลิปหรือว่าอาจจะเอาไว้ในต้นห้องว่าอย่างก็ใต้คอมเมนต์เนาะคอมเมนต์ที่ปักหมุดนะครับผม ที่มีหมุดแดงๆนะนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับแล้วไปดูกันว่าคลิปต่อไปเนี่ยเราจะไปที่ไหนกันในป่าห้องนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ